หลอดเลือดของเราเนี่ยค่ะ มันตีบมาได้ยังไง มันตีบมาได้ยังไงนะคะอ่ะมันไม่ได้เกิดจากที่ว่าไขมันคุณเยอะแล้วมันตีบ แต่มันจะต้องมีการอักเสบเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ มีการอักเสบขึ้นมาก่อน แล้วมีไขมันมาร่วมด้วยนี่แหละ เพราะนั้นเนี่ยยิ่งไขมันคุณสูงเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่มันจะไปพอก มันจะไปแปะตรงแผลที่เกิดการอักเสบที่หลอดเลือดจึงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น นี่แหละพอหลอดเลือดอักเสบด้วย นั่นก็ทำให้หลอดเลือดเปราะตีบขึ้นเพราะว่าผนังหลอดเลือดเขาจะหนาตัวขึ้น ยังไม่พอมีไขมันเข้ามาเกาะด้วยแล้วเนี่ย หลอดเลือดยิ่งเปราะค่ะ ยิ่งแข็งตัวขึ้นมากเลย ระยะของการตีบ คือแรกๆเนี่ยเราเลยไม่มีอาการ มันมาเพิ่งจะมาเกาะผนังหลอดเลือดด้านในเราแค่เล็กน้อยนะคะ ไม่มีอาการอะไร เราก็เลยยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ช่องที่หนึ่งเนี่ยนะ ก็เปรียบเสมือนกับภาวะที่หลอดเลือดของเรายังปกติดีอยู่ ผนังหลอดเลือดก็ยังนิ่มอยู่หลอดเลือดยังนิ่มยังยืดหยุ่นอยู่ แต่พอดูรูปนี้ล่ะคะ อันนี้คือเริ่มมีไขมันมาเกาะผนังหลอดเลือดแล้ว ไขมันจะมาเกาะผนังหลอดเลือดได้ หลอดเลือดต้องอักเสบก่อน แล้วพออักเสบเกิดการปริแตกแล้วปุ๊บ นี่แหละไขมันเขาจะมาเกาะตัว ร่างกายเราต้องซ่อมค่ะ พอซ่อมปุ๊บเขาก็จะเอา เอาไขมัน เอาแคลเซียม เอาลิ่มเลือดอะไรแถวๆนั้นนะมาแปะมาโปะนะคะ แล้วก็อ่ะอันนี้คือในระยะที่มันตีบมากขึ้นแล้วค่ะ ถ้าตีบมาถึงระยะนี้แล้วเนี่ยผู้ป่วยมีอาการทุกคนแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดภาวะอุดตันเหมือนรูปที่สี่นี้ การอุดตันเนี่ยอาจจะเกิดการอุดตันจากการที่เขาตีบขึ้นเรื่อยๆ ตีบขึ้นเรื่อยๆ จนอุดตันก็ได้นะคะ หรือเกิดแบบนี้ค่ะ เกิดแบบแบบที่สี่ตรงนี้ นั่นก็คือภาวะที่หลอดเลือดเนี่ยนะคะ อันนี้คือยังตีบไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีเลยแต่การที่พอมีก้อนไขมันเนี่ยเขาไปแทรกตัวอยู่ในผนังหลอดเลือดใช่ไหมคะ อารมณ์เหมือนสิวอะค่ะ พอมันบวมจัดๆมันเป็นยังไง แตก สิวแตกนี่ก็เหมือนกัน แต่มันคือไขมันแตก เพราะฉะนั้นเวลาเนื้อเยื่อเรามันแตกออกไปเนี่ย มันเกิดแผลขึ้นมา ร่างกายต้องซ่อม พอร่างกายต้องซ่อม เขาต้องทำยังไงก่อน เวลาเรามีแผลเลือดออกปุ๊บ เขาต้องหยุดเลือดก่อน เกิดลิ่มเลือด ในหลอดเลือดเราก็เหมือนกันค่ะ พอเกิดการปริออกปุ๊บ สิวแตก เหมือนสิวแตกปุ๊บ ตัวเนื้อเยื่อเขาแตกออกมาปุ๊บร่างกายต้องหยุดเลือดก่อน พอหยุดเลือดก่อนจึงเกิดเป็นลิ่มเลือดขึ้นมา ซึ่งถ้าเจ้าลิ่มเลือดตัวนี้ค่ะ จากที่หลอดเลือดเราเนี่ยก็แคบลงอยู่แล้วเนาะ สมมุติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีลิ่มเลือดเกิดขึ้นมาอีก ทีนี้มิดเลยค่ะ มิดหลอดเลือดเราเลย นี่แหละจึงทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันเฉียบพลันได้ ที่มาเป็นอย่างนี้ พอบอกเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยมันมีสามเส้น อันนี้หัวใจห้องซ้าย ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา หลอดเลือดหัวใจอะค่ะ ที่เขามาเลี้ยงด้านซ้ายเนี่ยมีสองเส้น คือเส้นนี้อะคือเส้นนี้และเส้นนี้ เส้นนี้แหละ เส้นนี้มันจะอ้อมไปข้างหลังด้วยนะคะ เพื่อไปเลี้ยงหัวใจด้านหลังตรงนี้ ส่วนห้องทางด้านขวาจะมีเส้นเดียวที่ไปเลี้ยง ก็จะมีสามเส้น เวลาที่เราคุยกันกับเพื่อนหรือว่าญาติอะไรเงี้ยเนอะที่เราเคยได้ข่าวมาเนี่ยเขาก็จะคุยกันว่าเอ้ยตีบกี่เส้นอะมึงตีบกี่เส้นนะคะก็หมายถึงอย่างนี้แหละหลอดเลือดหัวใจเรามีสามเส้นตีบกี่เส้นก็คือ ไอ้สามเส้นที่ว่านี่แหละตีบเส้นไหนนะคะ ถ้าตีบเส้นใดเส้นหนึ่ง ก็จะสามารถที่จะบอลลูนได้ แต่การบอลลูนได้เนี่ยค่ะก็ต้องดูอีกว่ามันหนักหนาสาหัสแค่ไหนแล้วกับการตีบเนาะบางทีก็ไม่ได้ตีบจุดเดียว ตีบสองจุดสามจุดแล้วแต่คุณหมอก็จะพิจารณา นะคะว่าจะทำบอลลูนได้หรือไม่ และก็ต้องฉีดสีเข้าไปว่าการอุดตัน มันอุดตันขนาดไหน แต่ถ้าเราตีบไปสามเส้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้บายพาสหัวใจ ทีนี้พอโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยปริมาณเลือดจะไหลผ่านหลอดเลือดเราได้น้อยลงจริงไม่จริง นี่แหละค่ะ จึงเป็นผลที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เริ่มต้นอาจจะขาดเล็กน้อยค่ะ แต่พอตีบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลือดแดงมันไหลไปเลี้ยงได้น้อยลงน้อยลงน้อยลง ก็จะขาดเลือดเพิ่มมากขึ้นทำให้เสี่ยงต่อภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ถ้าช่วยไม่ทันคือเสียชีวิตค่ะ ถ้าช่วยช้าไปอาจเป็นภาวะหัวใจวายเรื้อรัง และเมื่อหัวใจวายเรื้อรังแล้วเนี่ยจะมีอาการตามมาค่อนข้างเยอะ น้ำท่วมปอดไตวาย อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าช่วยทันค่ะ ก็จะสามารถกลับมาเป็นปกติได้ โดยที่คุณมีเวลาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเท่านั้นที่จะกู้กล้ามเนื้อหัวใจกลับคืนมา เพราะนั้นต้องเร็วค่ะ เมื่อเขามีอาการผิดปกติแล้วปุ๊บต้องถึงมือหมอให้ไวที่สุด เพื่อป้องกันภาวะหัวใจวายเรื้อรัง การที่เราพูดว่าหัวใจวายหรือหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง ไม่ได้แปลว่าผู้ป่วยจะเสียชีวิตทันทีค่ะ หัวใจเขาจะไม่สามารถสูบฉีดได้เป็นปกติ ย่อมส่งผลทำให้อวัยวะต่างๆ ได้รับเลือดไม่เพียงพอ ก็จะไม่ค่อยแข็งแรง ทีนี้การที่รักษาเรื่องของโรคหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง หัวใจวายเรื้อรังเนี่ยนะคะ ยาที่ใช้รักษาเนี่ยก็จะเป็นยาขยายหลอดเลือด ยา ช่วยแก้อาการเจ็บหน้าอกประมาณนั้น สังเกตไหม ยาไม่ได้ฟื้นฟูหัวใจ ยาจะทำหน้าที่ออกคำสั่งว่าถ้าเรารู้สึกเจ็บหน้าอกเนาะ แค่เราขยายหลอดเลือดอะเลือดเราโฟลว์ดีขึ้น เราก็อาการดีขึ้น ยาจะเข้าไปออกคำสั่งค่ะ เพราะนั้นผู้ป่วยโรคหัวใจทุกคนจะต้องรู้วิธีว่าเราเป็นแล้วอะเราจะดูแลยังไง เพื่อให้โรคนี้ค่ะอยู่กับเราได้ หรือเรานี่แหละอยู่กับโรคนี้ได้ อย่างมีความสุข อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทำวันนี้และต่อๆไปให้ดีที่สุด เพื่อให้เรายังมีความสุขในทุกๆวัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ การที่เรากลับมาดูแลหลอดเลือดมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แค่เอาจริงกับมัน หลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของอาหารนี่แหละ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงตรง อันนี้ค่ะ อดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญ การใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ นี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะ และผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร